นี่มาตีรอกสปินของผมเนี่ย ก็จะใช้เหยื่อเนี่ย ประมาณนี้ สั้นไปก็ไม่ดีทิ้งน้ำหนักไม่ได้ ส่วนเรื่องของการจับนะฮะทุกคนจะจับประมาณนี้แล้วก็เกี่ยวใช่ไหมผมจับข้างบน แล้วเกี่ยวเนี่ย เวลาปล่อยสายเนี่ยมันจะปล่อยได้ง่ายกว่าปกติ
ถ้าเป็นรอกตัวใหญ่
ถ้าเป็นรอกตัวใหญ่เนี่ยมันจะปล่อยได้ง่าย
รอกเบอร์ใหญ่
แล้วเวลาที่ส่งเหยื่อออกไปแล้วเนี่ยให้เชิดคันสูงอย่ากดคันต่ำเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปตีกับตัว top ของคันเดี๋ยวมาดูกัน
ก็เอาไปลองใช้ดูเทคนิคง่ายๆสำหรับการตีรอกสปินตัวใหญ่
ใช่ ประมาณนี้
ๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องออกแรงอยู่ดี มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ลองไปฝึกกัน